สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของซาอุดิอาระเบียแล้วก็อเมริกากันต่อดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าใน part ที่หนึ่งเนี่ยเราได้พูดไปแล้ว ถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกาแล้วก็ซาอุดิอาระเบียถูกไหมทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ถึงแม้ว่าซาอุเนี่ยจะเป็นมหานครที่เคร่งครัดด้านศาสนามากๆ แต่ด้วยน้ำมันเนี่ยที่ถูกขนานนามว่าเป็นเหมือน black gold เลยนะครับ เป็นทองคำสีดำเลยเนี่ยมีมูลค่ามากมายมหาศาล ด้วยความร่วมมือทั้งสองประเทศเนี่ยก็ทำให้อเมริกาได้ผลประโยชน์ด้านน้ำมันเป็นจำนวนมาก และซาอุก็ร่ำรวยมากๆเลยถูกไหมผ่านการที่ให้อเมริกาเนี่ยมาขุดน้ำมันนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยอเมริกาก็ยิ่งรักซาอุมากขึ้นเรื่อยๆเนาะพอผลประโยชน์อะไรมันดีขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีการตั้งฐานทหาร มีการขยายเมืองขยายอิทธิพลอะไรออกไป และจุดที่น่าสนใจอย่างที่เราบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือ อเมริกาเองเนี่ยจะสร้างฐานสร้าง facility ต่างๆ สร้างสนามบินก็ต้องใช้บริษัทก่อสร้างถูกไหมและบริษัทก่อสร้างที่อเมริกาใช้เนี่ยก็เป็นของโมฮัมเหม็ดบินลาเดนนะครับผมพ่อของโอซามาบินลาเดนหลายๆคนคงจะคุ้นชื่อบินลาเดนอยู่แล้วนะครับแต่บินลาเดนที่กลายเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็มีเรื่องกับอเมริกาเนี่ยจนทำให้เกิดเหตุการณ์ nine one one เนี่ยนะครับผมเหตุการณ์เครื่องบินชนตึก World Trade อะคือลูกของเขาอย่างโอซามาบินลาเดนนะครับแต่ทำไมกันล่ะถึงเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นได้หลายๆคนรู้ไหมว่ามันมีจุดเริ่มต้นเป็นยังไง วันนี้แหละเราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นในเหตุการณ์นั้น ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกพ่อของโอซามาเนี่ยตัวของโมฮัมเหม็ดเนี่ยเป็นเพื่อนรักกับอเมริกาเลย แล้วก็ร่ำรวยมากๆ จากการที่เขาเนี่ยได้ก่อสร้าง facility ได้ก่อสร้างสิ่งต่างๆ ให้กับอเมริกา เขาได้ถูกขนานนามว่าเป็นชายที่รวยได้ด้วยตัวเองนะเป็นชายที่รวยที่สุดในซาอุที่ไม่ใช่ราชวงศ์เลย ฟังดูแล้วเนี่ยโอ้โหมีพ่อซี้กับอเมริกาขนาดนี้ลูกก็ต้องซี้กับอเมริกาสิใช่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยโอซามาบินลาเดนก่อนที่จะกลายเป็นศัตรูกับอเมริกานั้น เขาก็เป็นเพื่อนซี้กับอเมริกาเหมือนกัน เขาโตมาในบ้านที่ร่ำรวยมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีพี่น้องเยอะถึง ห้าสิบสี่ คนก็ตาม เพราะว่าตัวของโมฮัมเหม็ดเนี่ยมีเมียถึง ยี่สิบสอง คนนะครับเยอะมากๆ แต่ด้วยความรวยของเขาเนี่ยก็สามารถดูแลลูกๆทุกคนได้อย่างล้นเหลืออู้ฟู่เลยคือชีวิตเนี่ยร่ำรวยสุดๆไปเลยครับแต่เอาเป็นว่าเราพักเรื่องของบินลาเดนไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นปัญหาของอเมริกาเนาะแล้วตัวของโมฮัมเหม็ดก็ยังทำงานร่วมกับอเมริกาในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ในตอนแรกเราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับซาอุเนี่ยเฮ้ยมันจับมือกันเพราะเรื่องของน้ำมันถูกไหมนี่คือเงินนี่คือเงินอย่างเดียว แต่ดูเหมือนว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันแล้วนะครับ เพราะว่ามีอีกหนึ่งมหาอำนาจของโลกเนี่ยนะครับผมที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามา ในช่วงยุค ห้าสิบ ยุค หก สิบ สหภาพโซเวียตก็ได้แผ่ขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์เข้ามาในตะวันออกกลางด้วยเหมือนกัน อเมริกาเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ยอมสิครับ ตัวเองเป็นตัวแทนของประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็ต้องมาเพิ่มอิทธิพลมาเพิ่ม presence ในดินแดน Middle East ตะวันออกกลางอันนี้ มันก็คือช่วงที่เรารู้จักกันในนามของสงครามเย็นนั่นเอง ในช่วงนี้เองทั้งสองมหาอำนาจก็ต่อสู้กันด้วยอำนาจคลื่นใต้น้ำถูกไหมใช้อำนาจทางการเมืองใช้การทูตอะไรเนี่ยห้ามหันกันนะครับโซเวียตก็ต้องการจะเผยแพร่คอมมิวนิสต์อเมริกาเนี่ยก็ต้องการที่จะหยุดยั้งโซเวียตนะครับผมซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญเลยเนี่ยก็คือการที่อเมริกาได้ร่วมมือกับอังกฤษนะครับผมในการที่จะโค่นล้มรัฐบาลของอิหร่านนะรัฐบาลในตอนนั้นเองเนี่ยก็เป็นรัฐบาลที่เลือกตั้งมาแบบประชาธิปไตยด้วย แต่เป็นรัฐบาลที่อเมริกาเนี่ยไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะรู้สึกว่ารัฐบาลของอิหร่านเนี่ยจะญาติดีกับโซเวียตมากเกินไปนะครับสุดท้ายก็ได้ถูกโค่นล้มลง แล้วก็ได้ตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมานะครับผมซึ่งทำให้อำนาจกษัตริย์ในอิหร่านเนี่ยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง แล้วก็ทำให้การปกครองอิหร่านเนี่ยเชื่อฟังอเมริกามากขึ้น แต่เรื่องราวแค่นี้เองเนี่ยทางประเทศอาหรับเองเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีใครกล้าหือกับอเมริกาหรอกนะครับผมทุกคนเองเนี่ยก็ยังมองๆกันอยู่เนี่ยเอายังไงดีนะครับแต่จุดที่เป็นเหมือนจุดแตกหักครั้งแรกของอเมริกากับเหล่าประเทศอาหรับ ผู้ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยนะครับก็คือการที่อเมริกาเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะสนับสนุนประเทศเกิดใหม่อย่างอิสราเอลนั่นเอง อิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศของชาวยิวนะครับซึ่งก็ไม่ถูกกับทางฝั่งของประเทศอาหรับที่เป็นประเทศมุสลิมเป็นประเทศอิสลามอย่างมากเลยถูกไหมแล้วอเมริกาเนี่ยก็ชั่งใจอยู่นะว่าจะช่วยดีไหมเนี่ยนะครับแต่ก็มองว่าอิสราเอลเนี่ยก็เป็นมิตรที่ดีของอเมริกาในพื้นที่นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็น่าจะมีประโยชน์ร่วมกันได้สุดท้ายอเมริกาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะสนับสนุนอิสราเอลนะครับผมด้วยจำนวนเม็ดเงินมหาศาลมากๆรวมไปถึงอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์อาวุธต่างๆเนี่ย fighter jet ต่างๆสนับสนุนแบบจัดเต็มเลยนะครับผมซึ่งเอาไปให้อิสราเอลเนี่ยทำสงครามกับเหล่าประเทศอาหรับนั่นแหละเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็ทำให้เหล่าประเทศอาหรับนั้นไม่พอใจอเมริกาเป็นอย่างมากนะครับผมและทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำมันในอเมริกาเลยทีเดียวแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยการใช้การทูตเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันเบาลงได้มันเริ่มใจเย็นลงได้ครับทุกอย่างเนี่ยก็ดูจะเริ่มกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วนะครับผมแต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นสิครับนี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองเราจะเห็นได้เลยว่าทางอเมริกาเองเนี่ยเข้ามาขยายอิทธิพลแล้วก็เป็นผู้เล่นสำคัญในตะวันออกกลางเป็นอย่างมากเลยถูกไหมพยายามจะมี agenda ต่างๆชักใยเรื่องต่างๆอยู่เบื้องหลังเต็มไปหมดเลยแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดที่ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเริ่มระเบิดออกเนี่ยนะครับผมก็คือต้องย้อนกลับมาที่ครอบครัวคนสนิทของอเมริกาอย่างครอบครัวของโมฮัมเหม็ดบินลาเดนนะครับในตอนนี้เองเนี่ยก็มาถึงยุค เจ็ดสิบ กันแล้วนะครับตัวของโอซามาเนี่ยก็ได้เติบใหญ่กลายเป็นพ่อหนุ่มวัย ยี่สิบ แล้วนะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่เคร่งศาสนาอิสลามมากๆเลยเป็นชาวมุสลิมที่แบบนับถือแบบสุดตัวเลยนะแล้วเขาก็ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางมาโดยตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่อิหร่านเองหรือว่าจะเป็นการที่อเมริกาเนี่ยสนับสนุนทางอิสราเอลเองนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอเมริกาเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่พอใจครอบครัวตัวเองรวมไปถึงไม่พอใจคนในประเทศตัวเองด้วยเนี่ยทำไมเราถึงโอเคกับอเมริกาได้แบบนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยคือลองมองในมุมของบินลาเดนเนี่ยนะครับตัวของเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนที่โอ้อยากจะต้องให้โลกศิวิไลซ์โลกเจริญแบบโอ้มีเทคโนโลยีอะไรมากเขาเป็นคนที่เชื่อในศาสนามากๆนะครับผมเชื่อในแนวทางของศาสนาเขาเชื่อแบบหมดหัวใจเลยเขาก็เลยไม่โอเคมากๆนะครับผมที่นี้เองเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจกับชีวิตตัวเองนะครับที่เขาจะก้าวออกเดินทางไปยังภารกิจแห่งชีวิตของเขาในการที่เขาจะปกป้องอิสลามปกป้องมุสลิมจากพวกมหาอำนาจที่เข้ามาโจมตีดินแดนตะวันออกกลางนี้นี่แหละคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตของเขาทำให้ในตอนที่สหภาพโซเวียตนั้นได้บุกอัฟกันเขาก็ได้เดินทางไปยังอัฟกานิสถานเพื่อต่อสู้และปกป้องดินแดนแห่งมุสลิมดินแดนแห่งตะวันออกกลางเอาไว้และแน่นอนไปอย่างเดียวเนี่ยมันคงทำอะไรไม่ได้ครับแต่เขาอะรวยมากๆอย่าลืมดิเขาเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในประเทศนะตอนนั้นนะถูกไหมครอบครัวเขาคือแบบรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วอ่ะต้องใช้คำว่าแบบรวยโคตรๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปด้วยเม็ดเงินมหาศาลอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยก็เป็นบริษัทก่อสร้างถูกไหมนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นความมุ่งมั่นที่ตัวของเขาเนี่ยอยากจะต่อสู้จริงๆนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องยอมละทิ้งความสบายจากชีวิตอันแสนร่ำรวยเข้ามาสู่เส้นทางแห่งศาสนานะครับผมสงครามแห่งศาสนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงยังอัฟกันในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยกระแสของอิสลามก็รุนแรงมากๆนะครับผมในอิหร่านเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าในตอนแรกเนี่ยในอิหร่านเองอ่ะเขาก็มีประชาธิปไตยนะครับผมแต่สุดท้ายอเมริกากับอังกฤษเนี่ยก็ได้ร่วมกันในการโค่นล้มรัฐบาลแล้วก็ทำให้อำนาจกษัตริย์เนี่ยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งพร้อมกับมีการตั้งเผด็จการมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เกิดการปฏิวัติทางศาสนาครั้งใหญ่ในอิหร่านนะครับผมทำให้ได้เกิดการโค่นล้มรัฐบาลขึ้นนะครับและอิหร่านเองเนี่ยก็กลายเป็นประเทศอิสลามแบบสุดโต่งเลยนะครับผมที่ถูกขึ้นมาปกครองโดยตัวของอายาโทลาโคเมนีเรียกได้ว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยกระแสอิสลามมาแรงสุดๆในขณะเดียวกันบินลาเดนเนี่ยเมื่อไปถึงก็ไม่รีรอเลยนะครับผมรีบดำเนินแผนการในทันทีและได้เข้าร่วมต่อสู้กับเหล่านักรบแห่งศาสนาที่รวมตัวกันมาจากทั้งในอัฟกันและทั่วอาหรับเพื่อมาต่อสู้กับมหาอำนาจอย่างโซเวียตนะครับนั่นก็คือพวกกลุ่มมูจาฮิดีนนั่นเองการต่อสู้เนี่ยต่อสู้ได้อย่างดุเดือดแล้วก็ต่อสู้กันแบบช็อกโลกเลยนะครับผมสหภาพโซเวียตมหาอำนาจของโลกกลับสู้เหล่ากองทัพที่สู้ด้วยศรัทธาไม่ได้นะครับผมการต่อสู้แบบกองโจรการต่อสู้แบบแอบหลบอยู่ในถ้ำด้วยความอดทนของเหล่านักรบแห่งศาสนาก็สามารถยื้อระยะแล้วก็ต่อสู้กับโซเวียตได้อย่างสมน้ำสมเนื้อในขณะเดียวกันนี้เองอเมริกาเองเนี่ยก็ชอบดิเห็นดีเห็นงามเลยครับถึงแม้ว่าอาจจะดูไม่ได้เป็นฝั่งเดียวกันเท่าไหร่ แต่ศัตรูของศัตรูเนี่ยนะครับผมก็คือมิตรถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอเมริกาเองอ่ะก็ส่งยุทโธปกรณ์ส่งความช่วยเหลือส่งความสนับสนุนไปให้กับกลุ่มของบินลาเดนด้วยในการที่จะเอาไปต่อสู้กับพวกโซเวียตพวกนี้และในที่สุดสงครามที่กินเวลายาวนานกว่าสิบปีก็ได้จบลงโดยชัยชนะของบินลาเดนและกลุ่มนักรบศาสนาของเขาซึ่งแน่นอนแหละด้วยเวลาที่ยาวนานแบบนี้พวกเขาต้องต่อสู้ด้วยความอดทนเป็นอย่างมากต้องกินนอนในถ้ำต้องหลบต้องซ่อนต้องต่อสู้แบบกองโจรมาทำให้พวกเขาเนี่ยถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นยอดนักรบชนะได้แม้แต่มหาอำนาจอันดับสองของโลกยังไม่หมดแค่นั้นนะครับในช่วงเวลาตลอดสงครามเนี่ยก็ได้เปลี่ยนตัวของบินลาเดนไปด้วยทำให้บินลาเดนเนี่ยกลายเป็นคนที่ยิ่งเชื่อมั่นในเป้าหมายของเขาและเขาเองอ่ะทิ้งความสุขสบายมานานแล้วนะครับผมมาทำให้เขาเนี่ยเชื่ออย่างหมดหัวใจเลยว่าเป้าหมายแห่งการมีอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยคือการปกป้องอิสลามปกป้องมุสลิมจากเหล่ามหาอำนาจของโลกได้ในตอนนี้เนี่ยปกป้องได้แล้วจากสหภาพโซเวียตนะครับผมแล้วอีกหนึ่งมหาอำนาจที่เรียกได้ว่าเขาโคตรจะเกลียดเลยนะครับแบบเข้ามายุ่งย่ามในดินแดนแห่งอาหรับดินแดนศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงในซาอุที่เป็นมหานครที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของอิสลามด้วยถูกไหมเขายอมไม่ได้นะครับผมและมหาอำนาจนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองแต่จู่ๆจะไปบู๊เลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก็ต้องทำตัวอยู่ให้เป็นหน่อยละคือก็ไม่ได้แบบว่าจะมาสู้เลยแบบไร้เหตุผลแบบนั้นนะครับเขาก็เป็นคนที่มีการศึกษาเนาะมาจากบ้านที่ร่ำรวยมากๆเขาก็ได้กลับมายังซาอุนะครับผมแล้วก็ได้เรียรายเงินรวมไปถึงสร้าง awareness ไปเล่าถึงเรื่องราวต่างๆเนี่ยปลุกระดมผู้คนนะครับผมกับกลุ่มใหม่ของเขาอย่างกลุ่มอัลเคดานั่นเองกลุ่มนี้เนี่ยมีจุดหมายเพื่อเราจะปกป้องอิสลามให้จงได้เราจะปกป้องอิสลามจากมหาอำนาจที่คอยมาแย่งชิ้นเนื้อแย่งแบ่งเค้กจากดินแดนตะวันออกกลางไปเราจะต้องปกป้องตัวเองแน่นอนเขาเนี่ยเป็น big name ในซาอุอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นเหมือนลูกของคนที่รวยที่สุดถูกไหมและรวมไปถึงผลงานที่ทำมาในอัฟกันอีกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนดังแล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชวงศ์เป็นอย่างมากทางราชวงศ์เองเนี่ยเมื่อเห็นบินลาเดนทำตัวแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันอาจจะมากไปหน่อยหรือเปล่านะครับมันอาจจะรุนแรงไปหน่อยหรือเปล่าพยายามจะไปห้ามปรามบินลาเดนเอาไว้ลองดูดิเราไม่เห็นจะเป็นต้องทำแบบนี้เลยนะโอซามาทุกคนเนี่ยชีวิต happy กันหมดโอ้ยเราเนี่ยอยู่บนเรือยอชต์สบายๆเงินเนี่ยไหลมาเทมาไร้ขีดจำกัดเลยไม่เห็นจะต้องมาสู้ทุกอย่างเลยเนี่ยก็สู้กับโซเวียตไปแล้วไม่ใช่หรือไงคือเข้าใจถึงปรัชญานะเข้าใจแหละว่านายเนี่ยเป็นคนที่แบบมุ่งมั่นเรื่องศาสนามากๆแต่แบบรู้ดีแหละว่าอเมริกาก็มีเรื่องของอิหร่านมีเรื่องของอิสราเอลอ่ะแต่อเมริกาก็สนับสนุนเราเยอะมากๆเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำมันนะหรือว่าจะให้อาวุธให้อะไรกับเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยถูกไหมทำให้ประเทศเราเนี่ยรอดปลอดภัยแถมโคตรรวยอีกด้วย นายก็ชิวๆหน่อยละกันนะนายก็ทำเป็นมองไม่เห็นไปบ้างก็ได้ก็อ่ะใช้ชีวิตไปแบบชิวๆเนี่ยอ่ะชิวๆละกันนะโอซามาแต่ท่านผู้ชมลองคิดดูคนที่ไปต่อสู้ในสงครามสุดโหดมีสภาพแวดล้อมเนี่ยจากที่กินหรูอยู่สบายกลายเป็นต้องนอนถ้ำมาสิบปีครับเขาจะยอมชิลได้ไหมเลยครับเขาก็คงจะยอมไม่ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมทางราชวงศ์เนี่ยก็เลยยึดพาสปอร์ตของบินลาเดนมาซะเลยนะจะได้ไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศไปก่อปัญหาอะไรและนั่นก็ทำให้แผนการของบินลาเดนเนี่ยถูกหยุดลงนะครับผมแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นอย่างมากและเขาก็มีอีกหนึ่งแผนการเนี่ยที่จะมาเสนอให้กับทางราชวงศ์ซาอุเพื่อหมายว่าอาจจะทำให้เป้าหมายของเขาเนี่ยบรรลุได้นะครับด้านบนของซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับผมก็คืออิรักนั่นเองนะและอิรักเองเนี่ยก็ถูกปกครองโดยเผด็จการอย่างตัวของซัดดัมฮุสเซนถึงแม้ว่าจะเป็นชาวมุสลิมเหมือนกันเนี่ยนะครับผมแต่บินลาเดนเองเนี่ยก็มองว่าซัดดัมเนี่ยเป็นมุสลิมชั้นเลวนะที่ไม่ได้ทำตามกฎไม่ได้มีความเคร่งอะไรเลยนะครับผมก็คือเป็นเผด็จการดีๆเนี่ยแหละแค่ปากบอกนับถือมุสลิมเฉยๆไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าศาสนาจะเป็นยังไงแล้วก็ปกครองผู้คนแบบโหดร้ายกดขี่มากๆด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนั่นแหละคือเป้าหมายใหม่ของบินลาเดนครับแต่การจะจัดการกับซัดดัมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเพราะว่าซัดดัมเป็นเผด็จการถูกไหมและอิรักเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยจากน้ำมันมากๆด้วยเขาได้ใช้เงินจากน้ำมันมาซื้อของสร้างสิ่งต่างๆมากมายเหมือนกันนะครับผมอิรักเองเนี่ยก็มีพระราชวังใหญ่โตหรูหรามีรูปปั้นเป็นของตัวเองรวมไปถึงสร้างกองทัพขนาดใหญ่ที่กลายเป็นกองทัพอันดับสี่ของโลกในตอนนั้นซัดดัมเองเนี่ยก็เล็งคูเวตเอาไว้แล้วนะครับคูเวตเนี่ยก็มีพรมแดนติดกับทั้งซาอุแล้วก็ทางฝั่งของอิรักเลยนะก็คือติดกันหน่อยเดียวนะคูเวตเนี่ยติดทะเลนิดเดียวเองนะครับแต่คูเวตเนี่ยมีน้ำมันเยอะมากๆซึ่งถ้าซัดดัมเนี่ยนะครับผมได้คูเวตมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วอะไรจะห้ามไม่ให้ซัดดัมเนี่ยบุกเข้ามายึดซาอุเลยครับซัดดัมเนี่ยมีกองทัพใหญ่อันดับสี่ของโลกถูกไหมทีนี้เองบินลาเดนก็เลยเสนอตัวเนี่ยนะครับว่าเขานี่แหละจะเป็นคนจัดการเรื่องราวนี้เองโดยเขาก็ได้ไปหาราชวงศ์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยขออาสาจัดการเรื่องนี้เองเลยเขามีกองกำลังอยู่ที่สู้กันมาในอัฟกันเนี่ยกลุ่มนักรบแห่งศาสนาที่ต่อสู้กับโซเวียตมาแล้วนะมหาอำนาจที่ใหญ่ยิ่งกว่าทางฝั่งของอิรักซะอีกเดี๋ยวเขาจัดการให้และจะปกป้องอาณาจักรซาอุดิอาระเบียนี้ไว้เองแต่ราชวงศ์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับผมเพราะคิดว่าบินลาเดนเนี่ยคงทำไม่ได้หรอกนะครับมันไม่ได้มีถ้ำอยู่ในคูเวตนะเว้ยในตอนที่ไปต่อสู้ในอัฟกันเนี่ยมันมีถ้ำมีแหล่งหลบซ่อนอะไรต่างๆให้แกเยอะแต่คูเวตมันมีแต่ทะเลทรายแกจะไปหลบซ่อนจากกองทัพของซัดดัมยังไงแล้วจากนั้นเนี่ยราชวงศ์ก็ได้ถามโอซามาต่อแล้วแกจะทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่าแกไปสู้กับซัดดัมเนี่ยแล้วซัดดัมยิง missile ยิงอาวุธชีวภาพยิงอาวุธเคมีต่างๆใส่เราตัวของบินลาเดนก็ตอบอย่างมั่นใจ ว่าเราจะสู้มันด้วยศรัทธา ราชวงศ์ก็เกาหัวนะครับผมว่าแล้วจะเอายังไงดีวะเนี่ย จะให้บินลาเดนสู้ได้ยังไงเวลาแบบนี้ สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจไปหามหามิตรของตัวเองดีกว่านะครับ ไม่ต้องให้บินลาเดนกับเหล่านักรบแห่งศรัทธาของเขามาจัดการหรอก เดี๋ยวให้อเมริกามาจัดการให้ แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับผมหลังจากที่ซัดดัมเนี่ยบุกคูเวตนะครับตัวของดิกเชนีก็ได้เดินทางมายังซาอุในทันทีนะครับผมถึงแม้ว่าในตอนนี้เองเนี่ยความสัมพันธ์ของอเมริกากับซาอุจะดูลดน้อยลง แต่มันก็สามารถกลับมาแน่นแฟ้นขึ้นได้ด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละ อเมริกานะครับผมได้ขนสรรพาวุธจำนวนมากมายมหาศาลมา และนอกจากนั้นเนี่ยยังหาพันธมิตรมาเข้ามาร่วมในปฏิบัติการนี้ได้อีก สามสิบเจ็ด ประเทศนะครับผมก็ส่งกองกำลังเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับแล้วก็ทำการจู่โจมอิรักนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยกองทัพของซัดดัมก็พ่ายแพ้ไป และสุดท้ายเนี่ยกองทัพของซัดดัมก็ต้องกลับไปยังอิรักนะครับแต่แน่นอนสิ่งที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์นี้ก็คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างอเมริกาและซาอุนะครับผมและมากไปกว่านั้นเนี่ยอเมริกาได้ขนอาวุธได้ขนยุทโธปกรณ์มากมายมายังซาอุนะครับและพวกเขาไม่คิดจะขนมันกลับด้วย อเมริกาเองเนี่ยนะครับผมได้ตั้งฐานทัพได้ตั้งอะไรมาอีกมากมายในซาอุจากเหตุการณ์นี้ แต่แม้ว่าทุกอย่างจะฟังดูดีเนี่ยก็ใช่ว่าเหตุการณ์นี้ทุกคนจะดีใจไปด้วยนะครับ แน่นอนแหละตัวของโอซามาบินลาเดนก็คงเป็นคนที่โมโหแล้วก็ไม่ดีใจที่สุดนั่นแหละครับ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยนอกจากจะถูกปฏิเสธไม่ให้ปกป้องประเทศตัวเองแล้วอะกลายเป็นว่าประเทศตัวเองเนี่ยกลับเลือกมหาอำนาจที่เขามองว่าเป็นมหาอำนาจผู้ชั่วร้าย มาปกป้องประเทศแทนเนี่ยโอ้โหมันอับอายขายหน้าแล้วมันอยากจะแก้แค้นเป็นอย่างมากเลย มันเหมือนขัดต่อเป้าหมายชีวิตของเขาที่เขาต้องการจะปกป้องอิสลาม จากเหล่ามหาอำนาจที่คอยมาแบ่งเค้กมากินเค้กมาสูบทรัพยากร มาทำลายโลกอิสลามออกไปเนี่ยนอกจากนั้นเองนอกจากตัวของบินลาเดนนะครับก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากที่เคร่งศาสนามากๆเนี่ยไม่พอใจเรื่องไงอเมริกามาในตอนแรกแล้วถูกไหมยิ่งอเมริกามามากขึ้นกว่าเดิมกว่านี้อีกอะก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่เลย และต่อจากนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสงครามของโอซามาบินลาเดนในตอนนี้เราได้เห็นจุดเริ่มต้นของเขาไปแล้ว ซึ่งก็ยังเป็นมิตรกับอเมริกาอยู่เลยถูกไหมในตอนแรกเนี่ยไปรบกับโซเวียตเนี่ยอเมริกาก็ยังช่วยอยู่เลย แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับผมจุดแตกหักเนี่ยมันกำลังจะมาถึงแล้ว ซึ่งในจุดแตกหักแล้วก็การต่อสู้ของบินลาเดนรวมไปถึงการตามล่าเขาเนี่ยเราจะมาฟังกันใน part หน้านะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Battle of Humankind หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย วันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด หรือใครมีอะไรอยากจะเสริมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรามาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ